พักเที่ยงจ้ะเพื่อนๆจ้ะดูอากาศข้างนอกจ้ะดู นี่โอ้ว้าว ดูรถจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อืม รถเจ้าบ่าวเจ้าสาวจ้ะ วันนี้วัน วันนี้ก็จะงานแต่งงานจ้ะวันนี้ ดูวิวข้างนอกจ้ะ วันนี้อากาศดีจ้ะเนาะแต่ว่าไม่มีแดดฝนโปรยๆจะอากาศกำลังดีเลย เพราะว่า แต่อยู่ในที่ทำงานนี่ร้อนมากเลยนะ อากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาพักเที่ยงของเราเนาะ รถเจ้าบ่าวเจ้าสาวจ้า ถ้าใครเห็นเราก็บอกว่านักท่องเที่ยวจะมีทั้งกระเป๋าสะพาย โทรศัพท์ ถ่ายรูป เข้าไปแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะคานสู่เขา เรียบร้อยแล้วจ้ะ มีนัดอีกทีเดือน มีนัดอีกทีเดือน สิงหาจะเพื่อนๆแต่ว่าเขาต้องให้มีการมัดจำเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเรา เรา cancel เขาแบบมันกระทันหันจ้ะแล้ว บอกว่า นัดต่อไปต้องมีการ มัดจำ ถ้าเป็นเงินบาทก็ ประมาณพันกว่าบาทจ้ะ เนาะห้าสิบยูโร ดอกไม้สวยมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อกับข้าวก่อน ดอกไม้สวย ดอกไม้อะไรเนี่ย มีสองสี กุหลาบสวยมากเลยเนี่ย ดอกกุหลาบ พาเพื่อนๆรับชมอากาศบรรยากาศตอนเย็นๆจ้าฝนตกอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเลิกงานมาฝนตกจ้ะ แม่เดินมาถึงก็ลม จะขอไปแล้ว โอ้ เดินมาไม่ตกนะเนี่ยเสือกมาตกตอน หลบฝนหลบฝนโอ้ ตกแบบไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาเลยจ้ะเพื่อนๆดูสินะ สองสามวันแล้วจ้ะฝนตก แต่ว่าไม่หนาวจ้ะนะอากาศดีดีจ้ะ ฟังเสียงฝนจ้ะเพื่อนๆจ้ะระหว่างที่เรารถจ้ะ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวกันฝนมา บรรยากาศ อากาศแย่ แต่ไม่ถึงกับหนาวจ้ะอากาศดีดีจ้ะ เนาะ แต่เวลาทำงานนี่อบอ้าวมากจ้ะตอนนี้ก็เลิกงานแล้วจ้ะถึงเวลากลับบ้าน บรรยากาศเนี่ย เดินท่ามกลางฝนดีว่าเอาร่มมาจ้ะนะ ที่เก่าเวลาเดิมจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ฝนตกค่อนข้างแรงมากเลย ในช่วงหน้าร้อนทำไม ประเทศอื่นก็ชอบมาเที่ยวที่ประเทศไอร์แลนด์จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันเนาะว่ามันน่าเที่ยวหรือไม่น่าเที่ยวเนาะ ขนาดประเทศไอร์แลนด์จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ นี่จ้ะ นี่ก็จะประมาณนี้ไปข้างในก็จะเป็นในเมืองจ้ะ ประเทศไอร์แลนด์จะเป็นประเทศที่เปียกตลอดจ้ะนะ นี่จ้ะ ช่วงหน้าร้อนก็จะเอาดอกไม้มาประดับ รอบๆเมืองค่ะเพื่อนๆนะเห็นไหมถ้ามองไปตามหน้าต่างแล้วก็จะมีแต่ดอกไม้ที่ประดับประดาจ้ะ ในโรงแรมของเราก็ดอกไม้เยอะแยะเลย เนี่ย ฝั่งนี้เห็นไหมตามทางก็ดอกไม้จ้ะ